คุณเคยสงสัยไหมคะว่า สกินแคร์กับเวชสำอางต่างกันยังไง ดิฉันเคยไปเดินตาม ตามห้างหรือว่าตามช็อปที่ขายเอ่อพวกเกี่ยวกับสกินแคร์กับ เวชสำอางดิฉันงงสับสนก็เลยไปหาข้อมูลมาเผื่อเพื่อนๆก็บางคนก็ยังแบบไม่แน่ใจหรือว่ายังไม่ทราบ วันนี้ก็เลยเอามาแชร์กันนะคะ ก่อนไปฟังกันดิฉันขอคนละหนึ่ง subscribe นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ คือวันนี้ที่มาพูดเรื่องเวชเอ่อเวชสำอางกับความแตกต่างระหว่างสกินแคร์กับเวชสำอางเพราะว่า คือคนที่ทำเพรดนิโซโลนดิฉันคิดว่าจะต้อง อาจจะมีความจำเป็นจะต้องใช้ เวชสำอางในการทาหน้านะคะก็เดี๋ยวจะมาพูดแบบ ความเข้าใจง่ายๆจะไม่เน้นเอ่อ เอ่อศัพท์หรือว่าสูตรหรือว่าเชิงวิชาการมากนักเพราะว่า เอ่ออยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจกันแบบไม่ไม่ไม่ยากมากนักนะคะคือคุณสมบัติของเวชสำอางเนี่ยคือมันจะเหมือนกับกึ่งระหว่างเครื่องสำอางกับยาแต่มันไม่ใช่ยานะคะเพราะว่า คือเราจะใช้ในการคือดิฉันจะแบ่งเป็นหัวข้อหลักๆอยู่สามหัวข้อกันละกันเพื่อเป็นความที่เข้าใจกัน ง่ายๆข้อแรกนะคะคือ ในคนปกติที่ผิวหน้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็สามารถทาได้มันจะเหมือนกับ ทำให้โครงสร้างของผิวหน้าเราดีขึ้นคือผิวหน้าเราก็จะแข็งแรงขึ้น บางคนอาจจะมีผิวหน้าแห้งบ้างอะไรบ้างก็จะทำให้ชุ่มชื้นขึ้น แล้วมันคือแต่ว่าถ้าเกิดถึงขนาดว่ามีปัญหาเรื่องผิวหน้า อักเสบหรือติดเชื้ออันนี้ใช้ไม่ได้นะคะอันนึงก็ไปอยู่ในโหมดยาไป คือเนี่ยพูดถึงว่าการดูแล ผิวหนังในเชิง ชั้นผิวหนังที่ลงไปใต้ผิวหนังนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ลึกมากนะคะ อันนี้คือข้อแรกส่วนข้อที่สองนะคะคือบางทีผิวหน้าเราอาจจะมีความผิดปกติอาจจะแบบว่า มันบางอาจจะเป็นรอย ช้ำ ผื่นมันเหมือนกับผื่นขึ้นง่ายจ้ำๆแดงๆอะไรอย่างเงี้ยตัวเวชสำอางเนี่ยก็จะใช้ได้ได้ผลในการดูแล ดูแลบำรุง รักษาผิวหน้าเรานะคะ แล้วส่วนข้อที่สามนะคะคือ ถึงผิวหน้าเราก็อาจจะดีอยู่แล้วหรือหายไปแล้วก็แล้วแต่ถ้าเราทาทาไปเรื่อยๆก็มันสามารถป้องกันการเกิดปัญหากับผิวหน้าเราได้นะคะแต่ว่า คือจริงๆอ่ะเวชสำอางเนี่ย ดิฉันคิดว่าคนที่ทานเพนิซิลลินน่าจะมีโอกาสได้ใช้นะ เพราะว่ามันทำให้ผิวบาง แล้วอาจจะเกิดปัญหาเรื่องสิวสิวสเตียรอยด์ที่เนื่องจาก ปัญหาจากการทานเพนิซิลลิน แต่เรื่องตรงนี้ ดิฉันขอไปพูดในคลิปหน้านะคะ แต่ตรงนี้พูดถึงความแตกต่างก่อน แล้วก็เอ่อดิฉันมีตัวอย่างเล็กน้อยพอดีใช้อยู่ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดู เอ่อ ตัวเวชสำอางแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือเป็นตัวที่ใช้จริงนะคะ เอามาสองตัว ตัวแรกคือตัวนี้ อันนี้คือจะมีขายเฉพาะในโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ ในเอ่อช็อปหรือหรืออะไรจะคือถ้ามีช็อปเป็นช็อปที่ตั้งอยู่ในโรงพยาบาล คือมันจะทำให้ผิวหน้าแข็งแรงขึ้น นะคะ เพราะว่าดิฉันก็เป็นคนผิวบางเหมือนกันเนื่องจากทานเพนิซิลลินเป็นระยะเวลา ค่อนข้างนานนานถึงนานมาก นะคะ แต่ว่าแล้วตัวที่สองที่ใช้ก็คือตัวนี้ พี ซี โอ Gel จริงๆใช้มาหลายตัวเหมือนกัน แต่ว่าบางที แพ็กเกจหรือกล่องหรือขวดมันทิ้งไปไง ก็ตอนเหลือตอนนี้เหลือสองตัวนี้ที่มันยังไม่ได้ทิ้งไป คือจริงๆที่ ที่เปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง เพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าตาทา เอ่อตัวไหนนานๆมันจะรู้สึกมันเหมือนดื้อยา มันก็จะไม่ค่อยได้ผลละ ไอ้ที่มันทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นหรือว่า ลดเอ่อการระคายเคืองง่าย มันก็จะไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่แล้ว ก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนอันนี้ล่าสุดก็คือมาใช้ตัวนี้ แต่จะมีมีตัวที่ตัวนี้คือเอ่อ อีคิวรีนนะคะ ตัวนี้คือ พี ซี โอ Gel แต่เคยใช้ตัวอิสล่าด้วย แล้วก็มีหลายๆตัวนะคะ แล้วก็ คือ มันจะช่วยเรื่องของริ้วรอยด้วยนะ เออ มันจะช่วยถึงริ้วรอย แล้วก็ เอ่อทำให้ผิวหนังเราแข็งแรงขึ้น เพราะว่าไอ้ที่ อาการคันบ้าง เอ่อ หน้าเป็นรอยแดงง่ายอะไรเงี้ย มันก็จะ ไม่ค่อยเป็นง่าย ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเป็น เอ่อ ง่าย ง่ายมากนัก เพราะว่าดิฉันเป็นคนผิวขาวและผิวค่อนข้างบาง นะคะ แล้วส่วน เอ่อ อันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง อันนี้จบเรื่องเวชสำอางละ แล้วต่อไปก็คือเรื่องของสกินแคร์ สกินแคร์เนี่ยมันอยู่ในหมวดของเครื่องสำอาง มันก็จะเหมือนกับบำรุง ผิวใน ใน ในส่วนที่แบบ เอ่อ บน บนขึ้นมาหน่อยนะคะ มันก็ไม่ได้ มันก็จะมีส่วนผสมน้ำหอมมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในชั้นบนผิวหนังอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จะ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ป้องกันอะไรมากมาย ก็คือ พักหนึ่งก็จะแห้งก็จะเหมือนเดิม ส่วนใหญ่จะซื้อพวก เอ่อ สกินแคร์ทาพวกช่วงขาช่วงอะไรมากกว่า แต่ว่าช่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะราคาไม่ ไม่ ไม่พอจับต้องได้ แต่ว่าพวกเวชสำอางเนี่ยมันจะราคาค่อนข้างสูง คือทาแค่หน้าก็พอค่ะ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อเพื่อนๆที่ฟังก็ดูดูความจำเป็นหรือว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะเหมือนกับ เรา มีปัญหา หนักหรือน้อยแค่ไหนก็เลือกใช้ได้เพราะว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องผิวหน้าเนี่ย มากเกี่ยวกับการที่เราต้องทานเพรดนิโซโลนหรือหรือใช้สเตียรอยด์อ่ะมันก็จะผิวบางแล้วก็ต้องต้องเลือกที่เหมาะสมกับเราก็คือใช้ตัวเวชสำอางเพื่อจะได้ ผิวหนังก็จะได้ หายเป็น ดีขึ้นเร็วกว่าถ้าเกิดเป็นพวกสกินแคร์อยู่ซึ่งอยู่ในหมวดเครื่องสำอางก็จะช้านิดนึงหรือมันไม่ได้ผลเลยจากประสบการณ์ที่ใช้มานะคะแต่วันนี้ไม่ได้มีตัวอย่างพวกสกินแคร์ให้ดูเพราะว่า ไม่ได้ซื้อใช้ทาหน้าแต่จะใช้ทาพวกขาพวกอะไรมากกว่าค่อนข้างขวดใหญ่ก็เลยไม่ได้หยิบขึ้นมานะคะก็คลิปนี้ก็วันนี้ก็มาฝากเพื่อนๆนะคะอาจจะดูเหมือนง่ายๆก็สบายๆนิดนึงแต่ว่าดิฉันจะไม่เน้นเรื่องทาง วิชาการนะคะจะได้เข้าใจกันกันง่ายขอบคุณนะคะที่ฟังจนจบนะคะแล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปดิฉันจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการรักษาสิวสเตียรอยด์ซึ่งเกิดจากการทานเพรดนิโซโลนนะคะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ